อาเมน พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ เรามารับสุขในบทเพลงเล่มใหญ่ที่ 163 นะครับ บทเพลงเล่มใหญ่ที่ 163 ครับ
พระองค์เป็นพระบุตรที่ราชายาพระเจ้าสุสา ทรงเป็นส่วนของที่สุดชนเหล่านั้นรักสูงเหลือล้น ทรงเป็นคนแรกที่ถูกสร้างประมุขของสิ่งทุกสิ่งทุกสิ่งพระองค์ทรงสร้างไว้และกลับสู่องค์ทรงชัย ทรงเป็นต้นเหตุของทุกสิ่งทุกสิ่งดำรงพึ่งพิง ทรงเป็นส่วนกลางทุกสิ่งนั้นทุกสิ่งตั้งขึ้นโดยธรรม ทรงเป็นคนแรกขึ้นพระชนพระองค์ทรงเป็นเบื้องต้น ทรงเป็นศีรษะคริสตจักรนั้นคริสตจักรเป็นพระกายเจ้า พระบิดาให้ความไพบูลย์อยู่ในพระองค์สมบูรณ์ ทรงเป็นประมุขของทุกสิ่งทุกสิ่งสำแดงแท้จริง โดยการตายให้ทุกสิ่งกับพระเจ้าได้คืนดี นำเรามาถึงเมืองพระ ตามพระทัยวิสุทธิ์ พระเจ้าดำรงในองค์ท่านขอลำลึกพระเจ้านั้น พระปัญญาความรู้อานันต์ล้วนอาศัยในองค์ท่าน ทรงเป็นความหวังอันนาสิอยู่ภายในพระเดียวนี้ พระองค์ทรงสำเร็จตัวเราเพื่อพระทัยพระเจ้า ทุก งล้วนเป็นแต่เงา นั้นความจริงมีเพียงองค์ท่าน เราได้ยังรักในพระองค์บัดนี้ก็สามารถคง รักสุขพระองค์ทรงสมบูรณ์กลายเป็นความบริบูรณ์ เป็นพระกายพระองค์กำจุเติบโตพระเจ้าเพิ่มพูน เราพระองค์ซ่อนในพระเจ้าทรงเป็นชีวิตของเรา เมื่อมาเราคงได้ราศีเราสุขสมบูรณ์เต็มที่ อยู่ในพระกายในคนใหม่ทรงเป็นทุกสิ่งทั้งหลาย พระคริสต์ผู้ครอบคลุมทุกสิ่งทรงบุญ อย่างดี
อาเมนใช่พระเจ้าดำรงในองค์ท่านโอ้พระเจ้าดำรงอยู่ในองค์ท่านข้อล้ำลึกพระเจ้านั้นพระปัญญาความรู้อนันต์ล้วนอาศัยในองค์ท่านทรงเป็นความหวังอันราศี อยู่ภายในข้าเดี๋ยวนี้พระองค์ทรงสำเร็จตัวเราเพื่อพอพระทัยพระเจ้าอาเมน
อาเมนครับเรามาใช้ข้อที่ 5 มาอ่านอธิษฐานด้วยกันหน่อยนะครับ
อาเมน
อาเมนใช่ทุกสิ่งล้วนเป็นแต่เงานะ
อาเมนทุกสิ่งโอ้ล้วนเป็นแต่เงานะ
อาเมนใช่แล้วทุกสิ่งเป็นแต่เงา
อาเมนใช่เป็นแต่เงาโอ้ความจริงมีเพียงองค์ท่าน
แล้วความจริงมีเพียงองค์ท่าน
อาเมนใช่ความจริงมีเพียงองค์ท่าน
แล้วโอ้สรรเสริญพระองค์ความจริงมีเพียงพระองค์
ใช่พระองค์เป็นความจริงมีเพียงพระองค์เดียวเท่านั้น
ใช่แล้วโอ้วันนี้เรายังรากในพระองค์
อาเมนเราได้หยั่งรากในพระองค์
เราหยั่งรากในพระองค์
อาเมนใช่วันนี้ก่อสร้างมั่นคง
ใช่แล้วมาก่อสร้างหยั่งรากอยู่ในพระองค์
อาเมน อาเมนใช่รับสุขพระองค์สมบูรณ์
อาเมนรับสุขพระองค์ทรงสมบูรณ์
อาเมนใช่พระองค์ทรงสมบูรณ์
แล้ววันนี้พระองค์ทรงสมบูรณ์
อาเมนใช่กลายเป็นความบริบูรณ์อยู่ในเรา
ใช่แล้วทุกคนมารับสุขความอุดมสมบูรณ์ของพระองค์กลายเป็นความบริบูรณ์ของพระองค์
อาเมนเป็นพระกายพระองค์ค้ำจุน
อาเมนใช่แล้วเป็นพระ กายพระองค์ค้ำจุน
อาเมนเติบโตพระเจ้าเพิ่มพู
ใช่แล้วเราเติบโตให้พระเจ้าเพิ่มพู
น อาเม
น
น
อาเมนเรามาอ่านข้อที่5ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทุกสิ่งล้วนเป็นแต่เงานั้น
ทุกสิ่งล้วนเป็นแต่เงานั้นความจริงมีเพียงองค์ท่าน
ความจริงมีเพียงองค์ท่าน เราได้หยั่งรากในพระองค์
อย่างรากในพระองค์บัดนี้
บัดนี้ก่อสร้างมั่นคงรับสู่พระองค์ทรงสมบูรณ์กลายเป็นความบริบูรณ์เป็นพระกายพระองค์ค้ำจุน
เติบ
เติบโตพระเจ้าเพิ่มพูนอาเมนเรามารับสู่บทเพลงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
อาเมน
เราร้องข้อที่4ถึงข้อที่6นะครับ
อาเมน
พระเจ้าดำรงในองค์ท่านขอลาลึกพระเจ้านั้น พระปัญญาความรู้อานันต์ล้วนอาศัยในองค์ท่าน ทรงเป็นความหวังอันราศีอยู่ภายในข้อเดียวนี้ พระองค์ทรงสำเร็จตัว เราเพื่อพอพระทัยพระเจ้า ทุกสิ่งล้วนเป็นแต่เงา นั้นความจริงมีเพียงองค์ท่าน เราได้ยังรักในพระองค์ป่านนี้ก็สร้างมั่นคง รับสู่พระองค์ทรงสมบูรณ์กลายเป็นความบริบูรณ์เป็นพระกายพระองค์ทำจุนเติบโตพระเจ้าเพิ่มพูน เราพระองค์ทรงในพระเจ้าทรงเป็นชีวิตของเรา เบื้องหน้าพระคุณในราศีรับสู่สมบูรณ์เปลี่ยนปลี อยู่ในพระกายในคนใหม่ทรงเป็นทุกสิ่งทั้งหลายพระคริสต์ผู้ครอบคลุมทุกสิ่งสมบูรณ์เลิศอย่างนี้ อาเมน
อาเมน
ต่อมาเรามารับสู่บทเพลงที่178นะครับ
อาเมน
บทเพลงที่178 ข้าขอบพระคุณเพราะงานเลี้ยงนี้เจ้าขนมปังต่างที่นี่ เชิญมีรับสู่ตัวของพระองค์การเลี้ยงศักดิ์สิทธิ์ซึ่งสูงส่ง ขนมปังนั้นก็คือพระกายพวกข้ารวมรับสู่มากมายเจ้าคือโลหิตพระสลาดีพวกข้ารวมกินดื่มที่นี่ ดูทางงานเลี้ยงศักดิ์สิทธิ์ เครื่องหมายสำคัญเป็นนี้ ความไม่ลืมละไม่เสื่อมสลายมีอายังรู้รา อาศัยการตายแห่งการทรงไทยทรงนำชีวิตมาแจกจ่าย พระทานพระองค์แก่ ข้าครบถ้วนสิ่งทรงเป็นให้ข้าได้ส่วน เราสุขทอดขนมปังเหลือล้นเราประกาศการไว้พระชน ที่นี่ถึงกินตัวขององค์ทางเราได้เชิญในช่วงนี้ ดูทางงานเลี้ยงศักดิ์สิทธิ์เครื่องหมายสำคัญเป็นนี้ ความไม่ลืมละไม่เสื่อมสลายมีอายังรู้ได้ ขนมปังนี้ยังเป็นแม่เหล็กพระกาย และพระองค์เอง เราเอาไว้ยาวารวมสัมพันธ์เป็นพยานพระกายเดียวกัน พระพรศักดิ์สิทธิ์อยู่ในจอนี้บัดนี้เราอวยพรเป็นดี โดยพระโลหิตและพระสังฆาสิทธิ์ ของเจ้า ดูเธองานเลี้ยงศักดิ์สิทธิ์เครื่องหมายสำคัญเป็นนี้ ความไม่ลืมละไม่เสื่อมสลายมีอายังรู้ได้ พระองค์เป็นส่วนนิรันดร์ของข้าชาติทรงเป็น
นโบราณ ปวงข้าเฝ้าคอยอาณาจักรนั้นขอเร่งเข้ามาเร็วพลัน เมื่อปรากฏในอาณาจักรใหม่รวมวิสุทธิชนผู้มีชัย รับสุขอีกพระนายพระองค์ท่านเป็นเจ้าสาวที่รักนิรันดร์ ดูทางเลียสา สิเรื่องไม่สำคัญเป็นนิจความไม่ลึกลับไม่เสื่อมสลายมีอาญารู้ได้ อาเมนโอ้พระเยซู
อาเมน
โอ้พระเยซู
อาเมน
โอ้พระเยซูใช่พระเยซูเราขอบคุณและสรรเสริญพระองค์
อาเมน
ขอบคุณสำหรับการไถ่ของพระองค์
อาเมน
โอ้นำเราทั้งหลายร่วมตายและเป็นขึ้นโอ้รับสุขชีวิตอันสมบูรณ์ของพระองค์โอ้ขอบคุณสำหรับการทรงไถ่ที่ถาวรของพระองค์ให้เราสามารถพ้นจากความบาปและความตายโอ้มาอยู่ณโต๊ะขนมปังแห่งนี้โอ้ร่วมรับสุขกินดื่มพระองค์โอ้ขอบคุณและสรรเสริญพระองค์
ใช่แล้ววันนี้พระองค์ทรงวางต่อหน้าเราทั้งหลาย จอและขนมปังให้เรามาร่วมรับสู่ เราสามารถมีส่วนในพระกายของพระองค์ มีขนมปังนี้เป็นแบบเลง เรามารับสู่กระจองนี้ พระพรที่เป็นส่วนของเราที่นิรันดร์สืบไป เรามาอยู่ต่อหน้าเบื้องจอและขนมปังรับสู่พระพรที่นิรันดร์ของพระองค์ขอบคุณและสรรเสริญพระองค์
ใช่ขอบคุณสรรเสริญพระองค์
อาเมน
เราอยู่ในเบื้องพระในโจและขนมปังนี้
อาเมน
ส่วนทงถึงนี้ละ
อาเมน
ขอบคุณพระองค์ได้ประทานส่วนนี้แก่เราทั้งหลาย
อาเมน
เราสามารถเลี้ยงหลวงลูกได้ เราในสู้ส่วนที่อยู่ในพระเจ้าที่เอกภาพ
อาเมน
ผู้ส่วนที่อยู่ในพระกาย
อาเมน
เราสรรเสริญขอบคุณพระองค์
อาเมน
ใช่สรรเสริญขอบคุณพระองค์โอ้ขอบพระคุณพระองค์สำหรับขนมปังนี้โอ้ขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระกายลึกลับของพระองค์โอ้ใช่ให้เราสามารถมีส่วนโอ้กลายเป็นอวัยวะของพระองค์โอ้อยู่ในพระกายเดียวกันกับพระองค์โอ้ทั้งในจอกนี้ยังเต็มไปด้วยพระพรอันศักดิ์สิทธิ์โอ้สรรเสริญพระองค์สำหรับพระโลหิตของพระองค์โอ้ขอบพระคุณพระองค์เอเมน
อาเมนเรามารับสุขเพลงนี้กันหนึ่งรอบนะครับใช้ข้อ3กับข้อ4นะครับมาร้องด้วยกันนะครับ
อาเมน
ขนมปังนี้ยังเป็นแบบเลงพระ อาเมน เราใช้เวลานี้อธิษฐานส่วนตัวขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะครับ อาเมน โอ้พระเยซูใช่ครับ ใช่พระเยซู
อาเมนครับ ต่อมาเรามานมัสการพระบิดาด้วยบทเพลงที่3ด้วยกันนะครับ บทเพลงที่3ครับอาเมน
อาเมน เจ้านิสกา โอเราสรรเสริญโอ เราสรรเสริญสรรเสริญพระเจ้าเทพา ราศีราศีมีแด่พระองค์ ราศีราศีให้ความรอดยืนยง สรรเสริญพระบิดาว่าโครงการ สรรเสริญพระผู้สำเร็จงาน สรรเสริญพระวิญญาณดำเนินการ สรรเสริญที่เอกเป็นชีวา โอเราสรรเสริญโอ เราสรรเสริญสรรเสริญพระเจ้าเทพา ราศีราศีมีแด่พระองค์ ราศีราศีให้ความรอดยืนยง ราศีราศีแด่พระบิดา ราศีราศีพระบุตรา ราศีราศีแด่พระวิญญาณ ราศีแด่พระเจ้านิสกา โอ เราสรรเสริญโอ เราสรรเสริญสรรเสริญพระเจ้าเทพา ราศีราศีมีแด่พระองค์ ราศีราศีให้ความรอดยืนยง อาเมนโอ้โหร้องสรรเสริญ
อาเมน
โห่ร้องสรรเสริญ
อาเมน
สรรเสริญพระเจ้าตรีเอกภาพ
อาเมน
ราศีราศีมีแด่พระองค์ราศีราศีให้ความรอดยืนยงอาเมน
ใช่สรรเสริญพระบิดาวังทองการ
อาเมน
สรรเสริญพระบุตรสำเร็จงาน
อาเมน
สรรเสริญพระวิญญาณดำเนินการ
อาเมน
สรรเสริญที่เอกเป็นชีวา
อาเมน
ใช่ราศีราศีแด่พระบิดา
อาเมน
ราศีราศีแด่พระบุตรา
อาเมน
ราศีราศีแด่พระวิญญาณ
อาเมน
ราศีแด่พระเจ้านิจการ
อาเมนฮาเลลูยา เรามาร้องบทเพลงนี้อีกครั้งหนึ่งด้วยใจที่มาสรรเสริญพระเจ้าพระบิดาของเรา
อาเมน ราศีราศีแด่พระบิดา ราศีราศีพระบุตรา ราศีราศีแด่พระวิญญาณ ราศีแด่พระเจ้านิสกา โอเราสรรเสริญโอ เราสรรเสริญสรรเสริญพระเจ้าเตรียม ราศีราศีแด่พระองค์ราศีราศีให้ความรอดยืนยง สรรเสริญพระบิดาวางโครงการ สรรเสริญพระบุตรสำเร็จงาน สรรเสริญพระวิญญาณดำเนินการ สรรเสริญตรีเอกเป็นชีวา โอเราสรรเสริญโอ เราสรรเสริญสรรเสริญพระเจ้าเตรียม ราศีราศีมีแด่พระองค์ราศีราศีให้ความรอดยืนยง ราศีราศีแด่พระบิดา ราศีราศีพระบุตรา ราศีราศีแด่พระวิญญาณ ราศีแด่พระเจ้านิรันดร์ โอเราสรรเสริญโอ เราสรรเสริญสรรเสริญพระเจ้าเตรียม ราศีราศีมีแด่พระองค์ราศีราศีให้ความรอดยืนยง
อาเมนราศีมีแด่พระองค์โอ้ราศีมีแด่พระองค์
อาเมน โอ้อาบาพระบิดา
อาเมน
โอ้อาบาพระบิดา โอ้
อาบาพระบิดา
ขอบคุณอาบาพระบิดาเจ้าของเรา
อาเมน
โอ้พระผู้ทรงวางโครงการ
อาเมน
ให้พระบุตรมาสำเร็จการงาน
อาเมน
วันนี้พระวิญญาณของพระองค์ดำเนินการเราทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าเตรียมกับภาพแห่งชีวิตอยู่ภายในเรา
อาเมน
ราศีมีแด่พระองค์
อาเมนใช่สง่าราศีมีแด่พระองค์
อาเมน
ขอบคุณอับบาพระบิดา
อาเมน
ผู้ทรงวางเราไว้ตั้งแต่ก่อนวางรากสร้างโลก
อาเมน
ให้เราทั้งหลายรับฐานะแห่งบุตรนี้
อาเมน
โอ้ขอบคุณอับบาพระบิดา
อาเมน
สง่าราศีมีแด่พระองค์
อาเมน อาเมน
อาเมน การประชุมของเราก็ยุติแค่นี้นะครับ